ภาคแรกมันก็ขโมยยานเขาตัวเองนะไม่ใช่ อะไรวะโจ๊กเกอร์
I've got room for Shepard plus two. And figure it out fast because the other Shephards are stealing your ship.
มันมีที่นั่งให้กับคน 3 คนอ่ะ ไม่มีใครแม้แต่เชฟเพิร์ดที่จะขโมยยานพวกเราได้ <laughs> ไปได้แค่2 คน เพื่อนมัน10ไอสัตว์ ซึ่งเรื่องความฮาจะเอาอีดี้เลย แล้วก็อีกคนใครดีวะ เดียร่าหรือเล็กดี เดียร่าที่รักของเรามา
What?
อะไรอ่ะ
I wanted to go.
ฉันอยากจะไปอ่ะ
Yeah.
ใช่
Never seem to get picked.
ผมไม่เคยถูกเลือกเลย <laughs> ก็จะกลับมารับได้สัญญา
Joker will come back for you.
ผมไม่เคยแทบไม่เคยเลือกใครดันจริงๆนะ นอกจากแบบฉากบังคับ ผมไม่รู้ว่าแบบมันเก็บข้อมูลแบบเฮ้ยเราไม่เลือกใครมาจริงๆหรือเปล่า แล้วแม่งก็เอามาไอ้เหี้ยกูไม่เคยเลือกเลยเว้ย อาจจะมีอย่างนั้นนะ ทำไมอ๋อนี่ ED เนี่ยว่ะ ED เนี่ยจะมี skill point เยอะเลยล่ะ
This is why I hate shore leave.
แล้วแม่ง DLC เน้นหา
I swear you park the ship for 5 minutes.
นี่อะไรฉันถึงเกลียด การลงจากยาน น่ะ
Can you contact Citadel Flight Control and get them to deny the departure request?
แค่จอด ยานไม่กี่นาทีเรือก็เละ ไปหมด
Tried. All the comm lines in the area are jammed.
ผมอยากติดต่อทุกคน แล้วแต่ว่า
Probably to make it easier for them to steal my ship.
สัญญาณถูกรบกวนทั้งหมดอาจจะมาจากไอ้พวก นั้นน่ะ
We'll stop them.
จะหยุดพวกมัน
Shepard, your clone has entered the ship and is attempting to...
แต่เพิดคนของนายกำลัง เข้าถึงยานแล้วก็
EDI?
อีดี้
I'm okay.
โอเค
Really?
จริงอะ ที่เอาอีดี้มาเพราะเหตุผลนี้แหละไม่หาดิ โอเคก็ โอเค
The clone has disabled my control of the Normandy,
คนปิดการควบคุมนอร์ มันดีของฉันน่ะ
as well as all sensory input.
การตรวจจับต่างๆฉันไม่สามารถ
I cannot lock him out or counteract his commands.
ทำอะไรกับยานได้เลยอ่ะ
Don't worry, EDI.
อยากวนนะอีดี้
We'll get you back.
จะพาคนกลับ ไป
Thank you.
ขอบคุณ ค่ะ
Well, whatever you do, hurry. If the Normandy gets to FTL, we may never see her again.
ไม่ว่าเราจะทำอะไรรีบเถอะ นะ ถ้านอร์มันดีเข้า ความเร็วระดับแสงแล้วก็เราเละแน่
That's not gonna happen.
Okay, Citadel systems are targeting the car.
เอาล่ะระบบ เจเดียวกำลัง
Any closer and they open fire.
ตั้งเป้าไว้ที่รถ ต้องรีบแล้ว
Get back and pick up the others.
ไปรับคนอื่นมาแล้ว
ASAP.
ด่วน
Right, they can't have gotten far. Unless they called a cab or something.
ผมว่าพวกเขาคงไปไหนไม่ได้ไกลอ่ะนอกจากเขาเรียกแท็กซี่มานะ จะมีมเกินไปไหนวะเฮียบอก เอ้ยผมอยากไปด้วยผมไม่เคยถูกเลือกเลยอ่ะเออ ไอ้สัส ใครดันนี่กูไม่เคยเลือกจริงๆนะ ตีนแม่งเลยแล้วกัน เอ๊ะมันล่องหนไปไหนละอยู่นู่นนะ ไม่ให้มึงเปิดโล่ โอ้ my god ตายสัตว์ มึงเข้ามาใกล้กูอย่างนี้ได้ยังไงวะอะ อะไรวะ เพื่อน โอ้ยเชี่ยอะไรวะเนี่ย รีโหลดสักทีดิว่าเออเจ็ดแหม ปาในตัวใส่เกราะปุ๊บหาย เออ ตายซะอีเวน
The Normandy's engines are coming online. They are preparing to
เครื่องยนต์นอร์มันดีกำลังออนไลน์อ่ะต้องรีบนะ
When we want to take off, there's a half hour of pre-flight checks. They just gun the engine and go?
ปกติเรากว่าจะออก ยานได้ต้อง
Most of the checks are actually unnecessary.
เตรียมเครื่องยนต์เป็นครึ่งชั่วโมงอ่ะเพราะนั้นจะ
Thanks for letting me know.
สตาร์ทเครื่องแล้วไปเฉยๆเหรอ ส่งสัญญาณไปเตือนไปที่นอร์มังดีเราทำไม่ได้สัญญาณถูกรบกวนจำไม่ได้ไง เออมึงรบกวนสัญญาณตัวเองด้วยหรือไงควาย
We should hurry.
ต้องรีบนะ
I didn't come this far just to watch the Normandy leave.
แต่ไม่ได้มาไกลขนาดนี้เพื่อเห็นนอร์มังดี ออกไปเฉยๆอ่ะ
And I don't even...
ฉันไม่ได้
Wait,
เดี๋ยว
what?
อะไรอ่ะ
You were just on the Normandy.
กูเพิ่งขึ้นนอ ร์มังดีไปแล้วก็ไล่ฉัน
You fired me.
ออก
Dishonorable discharge for conduct unbecoming. You kicked me off the ship with barely enough time to grab my toothbrush.
แต่ ฉันออกจากยานแล้ว ก็ไม่ให้ฉันหยิบ แปรงสีฟันของฉันได้ซ้ำอ่ะ โอเค
That's a Cision Pro Mark IV.
นั่นคือ แปรงสีฟัน Cision Pro Mark 4 ที่มี
It uses Mass Effect fields to break up plaque and massage the gums.
Mass Effect Field ที่กำจัด
Yes,
คราบพ ลักได้กันล่ะใช่ฉันเคยบอกคุณอย่าง
I told you that.
นั้น
And I remember, because I'm the real Shepard.
ฉันจำ ได้เพราะว่า ฉันคือเชฟเพิร์ดตัวจริงไงล่ะ
And someone just threw me off the ship.
แล้วใครที่ฉันโยนฉันออกมาจากยานกันวะมันไม่ใช่คุณน่ะ
If it wasn't you.
Cerberus cloned Shepard.
แต่รัดโคนเชฟเพิร์ดไว้อะ
I can explain more later.
ฉันอธิบายได้ทีหลัง นะแต่ตอนเนี้ย
For now,
มันจะ มีมันจะไล่เคียเดียวสิไอ้
it's sealed.
Engines are online.
สัตว์
They are preparing to take off.
ถูกล็อกอะแ ต่เครื่องยนต์ออนไลน์แล้วเพราะนั้นพร้อมที่จะ ไปอะ
Is there anyone still aboard who can help us?
มีใครอยู่บนยานที่พอจะ ช่วยเราได้ ไหมไม่อะ
No, he was only there because I helped with the Normandy retrofits back on Earth. Everyone else is on shore leave.
ฉันอยู่ที่นั่น เฉพาะ เพราะว่าฉันต้องจัดการเรื่องบางอย่างบนยานอะทุกคนลงจากยานไปหมดแล้วอะ
Okay,
เอาล่ะ
you know this ship inside and out.
เธอรู้จัก ยานนี้ทั้งในและนอกมีทางเข้าอื่นไหม
Can you get me inside?
There's an emergency exit hatch for evacuations.
มีทางออกฉุกเฉิน
It should be right
การ หลบหนีนั่นจะอยู่ตรงนี้
here.
Manual lock, and it's only meant to be open from the other side.
ล็อกแบบแมนนวลน่ะต้องถูก เปิดจากอีกฝั่งเท่านั้นน่ะมีใครมี
Any ideas?
ไอเดียอะไรไหม
Triggering it would require extremely precise Mass Effect field manipulation.
การเปิดแล้วต้องใช้Mass Effect Field ที่เป็น แบบMass Effect Field ใช้แปรงสีฟัน
If you told me this morning that a toothbrush was going to save the Normandy,
ถ้า ตอนเช้ามีคนบอกว่า แปรงสีฟันจะช่วยดอมังดีได้นะ
I'd have been very skeptical.
แล้วคงบ้าไปเลยแน่ ยังจะเอาฮากันไปไหนวะไอ้เหี้ยเดียวสินะสัตว์ ใส่ชุดกูด้วยไอ้เหี้ย
Sir, just before takeoff, Normandy registered a perimeter access alert.
ท่านครับก่อนที่เราจะออกมา เราตรวจพบ
One of the security hatches.
คำเตือนบาง อย่างจากน้ำมันดีอ่ะ การเปิดประตูฉุกเฉินอ่ะ
Where?
มันแน่ที่ไหน
Unknown.
อ่ะ
We shut down the AI, we disabled a lot of security systems.
ไม่ทราบเรา ปิด AI ที่ทำให้เรา ไม่สามารถ
Shepard could be anywhere on the ship.
ทราบ ระบบป้องกันหลายๆอย่าง เลย
Shepard is standing right in front of you.
แต่เปิดอยู่ข้าง หน้าแกนี่เข้าใจไหม
Are we clear?
It's better this way.
อันนี้ดีกว่านะ
Wouldn't you rather take him down yourself?
นางไม่อยากฆ่าเขาด้วยตัวเองงั้นเหรอ
Armory. Find him. Slow him down.
ไปคลังเก็บอาวุธหามันถ่วงเวลามันไว้ <laughs> ไอ้เหี้ย
Pretty sure we broke Trainor's toothbrush getting the hatch open.
มั่นใจว่าเราทำ
Remind me to reimburse her for that.
แปรงสีฟันของเรเนอร์พังอ่ะ
Later.
อาจจะต้องซื้อ
Remind me later.
คืนเขาทีหลัง ทีหลังอ่ะจำได้ไหมทีหลัง
Tight spaces.
ฉันไม่ชอบที่แคบๆเลยอ่ะ
You spend decades at dig sites?
ปกติเธอไม่ได้ใช้เวลาเป็น10 ปีอยู่
Protean bubble. I don't recommend it.
ที่ขุดโปรตีนงั้นเหรอ ใช่ฉันก็ไม่ชอบมันอยู่ดีอ่ะ อ่ะค่อยๆขยับเข้ามา ตึกตึกตึก บอกว่าแค่ถ่วงเวลาเพราะว่า คิดว่าเราสู้มันไม่ได้หรอกอ่ะ ชิบหายละ
I hope we don't hit anything important.
ว่าเราคงไม่ยิงโดนอะไรที่สำคัญนะ
Shoot now! Worry later!
ยิงไปเถอะกังวลที่หลัง Payment เยอะแยะเนี่ย All Cat 6 Long Range Specialist เกตปืน
It is strange moving through the Normandy without sensory access or control. I feel
แปลกมากที่เข้าถึงนอร์มันดีโดย
blind. We'll have you connected again soon, EDI.
ไม่สามารถ เซ็นเซอร์อะไรได้ฉันดูเหมือนคนตาบอด
Let's get to the cargo bay.
เอ้ยแฮมสเตอร์กู
Please send this to an animal shelter for proper disposal, as a warship is not an appropriate...
ช่วย ส่งไอสัตว์นี่ ไปที่ สถานที่กำจัดสัตว์ ที
Oh, that is not okay.
โอ้นี่มันไม่โอเคนะ
He messed with my hamster, guys.
มันมายุ่งกับแฮมสเตอร์ของฉัน เพื่อน
Now it's personal.
เป็นเรื่องส่วนตัวละ
Guys, were you gonna say something or...
เอ้ยเพื่อน ไม่มีใครพูดเลยนะ
No, I get it.
ไม่ฉันเข้าใจ
Hard to even find the words.
เป็นเรื่องที่ยากจะอธิบาย
Should we check on my fish?
มันจะไป เช็ค
Because if he's getting rid of all the pets,
ปลาของ ฉันได้ไหม ถ้ามันยุ่งกับสัตว์เลี้ยงฉันทั้งหมดแล้วก็
we should probably deal with him first, huh?
เดี๋ยวว่าเราควรจัดการเขาก่อนใช่ไหมล่ะ โอ้มึงทิ้งโมเดลยานกูด้วยเฮียแฮมสเตอร์กูอีก
All right. Sit tight, little guy.
เอาละอยู่เฉยๆนะไอ้ หนู
Anybody gives you trouble, go for the eyes.
ถ้าใครยุ่งกับแกแล้วก็อีกตาแม่ง เลย
All right. Sit tight, little guy. Anybody gives you trouble, go for the eyes.
เอ้ยมายุ่งกับสัตว์เลี้ยงกูไอ้เหี้ย
These people are showing disrespect to my home,
คนพวกนี้ไม่ให้ ความเคารพบ้านของฉันเลยร่างกายของฉัน
my body. It is unacceptable.
It must be hard.
มันยอมรับไม่ ได้
I intend to kill Shepard's clone, Agent Brooks,
อยากจะ ฆ่าคนของเชฟเพิร์ดและ
and anyone else in my way.
Agent บุ๊ก ทุกคนที่ขวางทาง ฉัน
Yes, like I said,
ใช่ฉันพูดนี่รุนแรงเหลือเกินนะ
hard.
ถึงยังเนี่ยอ๋อตัวฝั่งนี้ไอ้เหี้ย ก็ปืนกูด้วยเกาะมึงไม่เท่เลย
Well,
เอ้ย
that's creepy.
น่าสยองเป็นบ้า
You want to stop shooting up my ship?
จะหยุดยิง ยานของฉันหน่อยไหมล่ะมันไม่ใช่ยานของแกเว้ย
It's not your ship. It will be.
จะเป็นของ ฉัน
I've taken your name, your Spectre rank,
ฉันใช้ชื่อ ของแกแล้วก็ตำแหน่งของแกแล้วก็
even your fingerprints.
ลายนิ้วมือของแกแล้ว
And then you left me to die.
ปล่อยทิ้งไว้ฉัน ไว้ให้ตายเนี่ยนะ
Only I didn't. You think fake fingerprints are gonna fool the Council?
ว่าลายนิ้วมือปลอมๆจะหลอกทาง สภาหรือแฮกเก็ตได้งั้นเหรอ
Or Hackett? How's that big plan looking now?
แผน ของแกนี่เป็นยังไงบ้างล่ะ โอ้ใช้ดาบสู้กันเหรอ
Hatchet squad to the shuttle bay.
ก็มาดิเคิร์ฟ เหี้ยแม่งตายแล้วคน
Negative. I'm occupied in the shuttle lift. Loco here. You cut through the jamming?
Yes, it was rough, but we disabled their tech.
มัน regen เลือดได้เรื่อยๆเลยวะฮะ
We need backup!
มองไม่เห็นนี่เหี้ย โอ้ยยานเอียง เอามาขวางทางบินไม่ให้ บินเร็วกว่าแสงได้ ใช่ไหม
What the hell's going on up there?
เกิดอะไรขึ้นที่นี่วะ
Get us out of the nebula and jump to FTL.
ทำไมยังไม่ FTL อีก ทำไม่ได้มียานบล็อกทางของเรา
Then shoot it!
ยิงไปให้ร่วงสิ ยิงตึกนี่คนไม่ตาย กันหมดเหรอวะ
Need to stay within 30 degrees of the nose to block course plotting.
That makes us a perfect target.
ต้องบินอยู่หน้า
No, that makes us the bait. Do you want me to drive?
30 องศาเอามันต้องเป็นตัวล่อ
No.
Damn it! Launch the shuttle and blow that thing out of the sky!
บ้าเอ้ย ของยานขนส่งไปแล้วก็ระเบิดพวกนั้นทิ้งซะสิ
Be careful! The door is still unsecured!
ของตัวด้วยประตูมันเปิดอยู่อ่ะ มันรีเจนเลือดได้ขี้โกงอยู่วะ
Not bad for an imitation of the real Shepard.
มึงถือลูกซองแต่มึงไปอยู่สักไกลเลยอีบุ๊กฮะอะไรของมึงเนี่ย เรามาสู้กันด้วยหมัดดีกว่ามา หนึ่งหมัดสองหมัด
Look at you.
แกสิ
What makes you so damn special?
คิดว่าแกพิเศษนัก ยังไง
Why you and not me?
ทำไมเป็นแก ไม่ใช่ฉันวะ
Hang on. We've got you.
เกาะไว้แล้วตัวคุณแล้ว ว่าฉันมีเพื่อนยังไงล่ะไอ้เวน เพื่อนมึงไม่คิดจะช่วยมึงด้วยซ้ำนี่ไง
Thanks.
ขอบใจมาก
And the clone?
แล้วไอ้โคลนนี่ล่ะ ฆ่าแม่งทิ้งเลยเหี้ย
You.
แกน่ะ
Get off my ship.
เอาไปจากยานซะ ซาโยนาระ
Fortunately, they weren't here long enough to do much real damage.
อย่างนี้ที่พวก นั้นไม่ได้ทำความ
Although I may need some help from James cleaning up the damage to the shuttle bay.
เสียหายมากเท่าไหร่ อาจจะ ต้องให้เจมส์ช่วยทำความสะอาดสักหน่อย
Plus, they overloaded the heat diffusion system firing at us.
ก็พวกนั้นใช้อาวุธ
Not sure if you noticed, but Shuttle Guy here did some crazy stunt flying to keep us in one piece.
ยิงเราโดย ใช้ไม่เป็นเลย อาจ จะไม่สังเกตว่าคอเตสบิงอย่างบ้าคลั่งให้เรายิงรอดมาได้
It's nice to fly something a little more maneuverable than a Kodiak.
How about you, EDI?
เธอล่ะอีดี้
I am once again in control of the Normandy.
ฉันเข้าควบคุมนำมึงนี้ได้ แล้ว
Thank you for asking.
ขอบคุณมากที่ถาม <laughs> ไอ้เหี้ย
Glad to hear it.
ดีใจได้อย่าง นั้นอ่ะแล้วพวกทหารรับจ้างล่ะมีคนรอด
What about the mercs? Any survivors?
ชีวิตไหม
Just one crappy-ass pilot and her.
มีแค่
Alliance has taken her to a high-security facility.
นักบินกับอีนี่น่ะ
Maybe she can give him some dirt on Cerberus.
เหมือนเธอจะมีข้อมูลสำคัญของ Alliance และ Cerberus อยู่นะ
I'll be more than happy to cooperate with the authorities.
ฉันพร้อมจะช่วยเหลือผู้มีอำนาจเสมอ
Maya, I know that voice.
มายาฉันรู้เสียงเธอดีนะ
Do you really?
จริงๆงั้นเหรอ
You're getting a chance to redeem yourself.
เธอมีโอกาสจะพิสูจน์ตัวเองใหม่นะ
Don't waste it.
อย่าโยนมันทิ้งสิ
So serious.
จริงจังเหลือ เกิน
Admit it.
ยอมรับ เถอะ
Some part of you liked having me around.
บางส่วนของเธอ นะชอบที่มีฉันอยู่ใกล้ๆ
Looking up to the legend. We had some laughs.
เราสนุกไปด้วยกันแล้วใครจะรู้ล่ะ
And who knows? Maybe we'll have more someday.
เราจะสนุกกันมากกว่านี้ก็ได้
No, we won't.
ไม่ เราไม่
Because you're gonna stay in your cell and do your time.
แต่แกจะ ถูกขังอยู่ในห้องขัง
Afraid I'll escape,
ยังไงล่ะ
come back for revenge. Is the great Commander Shepard pleading for his life?
หลังจากฉัน หนีออกไปได้ฉันจะกลับมาแก้แค้น
I'm pleading for yours.
พยายามช่วยเธออยู่นะ
So thoughtful.
ใจดีเหลือเกินนะ
Then I suppose I'm off to lock up.
งั้นฉันคิดว่าจะถูกโยนเข้าห้องขังแล้วสินะ
You know, he wouldn't have let me live.
รู้ไหม ฉันคิดว่าอีกตัวของคุณคงไม่ปล่อยให้
You can't clone everything.
ฉันมีชีวิตอยู่หรอก แต่คนทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้หรอกนะ แล้ว
She'd better hope we never see her again.
หวังว่าเธอคงคิดว่าเราจะไม่เจอเธออีกนะ อันนี้ก็ประมาณจบเนื้อเรื่องของ DLC นะแต่ว่าจริงๆจะมีต่ออีกหน่อย
The rest of the squad's waiting outside. We'll have the Normandy back in shape in no time.
เรือคนอื่นรออยู่ข้างนอกอ่ะนำดีจะพร้อมบินในอีกไม่นาน กูเพิ่งมาถึงอวดบู๊เลย
Appreciate it.
ขอบใจมาก
Is shore leave always like this?
สิการออกจากยานเป็นอย่างนี้เสมอเหรอ
Come on. Maybe we can take some actual time off.
มาเถอะเราจะ
No explosions or anything.
พักผ่อนกันสักหน่อยอ่ะ ไม่มีระเบิดอะไรแล้วคราวเนี้ยมีแต่พวกเรา
Just us.
Absolutely.
แน่นอน เดี๋ยวเราจะบอกว่าเป็นไปไม่ได้เฮียอยู่กับห้องนี้ต้องมีระเบิดมาปาร์ตี้กันเถอะ
So, after a hard day spent fighting an evil clone, you know what comes next.
หลังจาก ใช้เวลาทั้ง วันต่อสู้กับคนของคุณเรามีอะไรต่อ
A nap?
งีบสักหน่อยไหมล่ะ
Please, we party down.
ไม่นะเราปาร์ตี้ กันแน่ล่ะ
Well, I gotta get going. Things to settle up before I head back to Tuchanka.
แต่ฉันต้องไปแล้วว่าฉันมี เตือนกล้าต้องไปจัดการ
Always fires to put out when you're in charge, right?
ซะหน่อย ไม่บอกให้รู้ว่า ใครเป็นคนคุมใช่ไหมล่ะ
Let me know if you want to hang out or if you're having that party.
บอกกันหน่อยแล้วว่าถ้าอยากจะ
See ya.
Party.
ปาร์ตี้หรืออะไรเงี้ย
Well, no pressure.
ปาร์ตี้เหรอ
No one's gonna make you throw a party.
ไม่กดดันนะไม่มีใครกดดันให้คุณจัดปาร์ตี้ให้หรอก
All right.
เอาล่ะ ความคิดดีเนี่ย
Good idea. Let's set it up.
ไปเตรียมตัวกันเถอะ
I've channeled discretionary funds into your account for the purchase of any celebratory supplies, Commander.
ผมจัดงบประมาณในการจัดปาร์ตี้ให้คุณแล้ว Commander
Okay, EDI and Cortez and Traynor are in.
ล่ะอีดี้ คอเตสและเทรนเนอร์พร้อมลุย อะไรล่ะ
I've also informed Dr.
ผ
T'Soni about any potential upcoming celebrations.
มส่งข้อความให้ดร.โซนี่ถึง
Wait, wait.
การจัดปาร์ตี้ กำลังจะมาถึงแล้ว
I'm in charge of the guest list.
เดี๋ยวก่อนฉันเป็นคนเชิญ
Yeah, so there's no uninvite button on this thing?
แขกทั้งหมดนะ
All right. But when it's time, I invite the rest.
เชิญแล้วก็เชิญไปแต่ที่เหลือฉันเชิญเอง นะ
Cortez just invited James.
คอเทสเพิ่งชวนเจมแล้วก็
So
Fine.
ได้
I'm gonna go out and see how much trouble I can get into without snapping a femur.
เราข้างนอกสักหน่อยแล้วผมจะดูซิว่าผม
Members of your crew have expressed interest in spending time with you, Commander.
จะพบเจอปัญหา อะไรบ้าง
You can check your private terminal for messages.
เหมือนลูกเรือทุกคนของ คุณจะอยากมาร่วมปาร์ตี้ของ
If you require activities, Silver Sun Strip has an arcade in addition to the casino.
คุณนะ Commander คุณ สามารถไปส่งข้อความเชิญคน อื่นได้
You have also been granted a complimentary pass to the combat simulator.
Combat Simulator ฝึกต่อสู้เหรอ
Thanks, Cliff. Guess I should take advantage of some shore leave myself.